สวัสดีครับ ผมนายอิทธิพัฒน์ สวนรถชั้นม.6/4 เลขที่ 27 นะครับผม วันนี้จะพามาดูกราฟพีระมิดประชากรของเคนยานะครับผม จาก 55 ล้านคน กราฟประชากรปกติจะมีอยู่ 4 รูปแบบนะครับผม แบบพีระมิดนะครับผม ในกราฟเนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นผู้ชายนะครับ สีน้ำเงิน ฝั่งขวาจะเป็นผู้หญิงสีแดงนะครับผม สี่รูปแบบมีอะไรบ้าง มีพีระมิดแบบขยายตัวนะครับผมพีระมิดแบบคงที่พีระมิดแบบเสถียร และพีระมิดแบบหดตัวนะครับผม ในกราฟนี้จะเห็นได้ว่า จะเป็นพีระมิดแบบขยายตัวนะครับผมพีระมิดแบบขยายตัว เป็นพีระมิดที่ประชากรมีรูปแบบของฐานพีระมิดกว้างนะครับผมและยอดแหลม ซึ่งแสดงถึงรูปแบบของอัตราการเกิดและการตายของประชากรที่สูงนะครับผม มีอัตราการเติบโตของประชากรอย่างรวดเร็ว ครับผม ขอบคุณครับ